ประเด็นคือ carbon footprint เนี่ยนะครับถ้าเราไปทำเองกับอบกสมมติว่าเราทำเองนะฮะเราจะต้องมีเจ้าที่ที่เป็น วิศวกรที่จบจากสายอะไรล่ะคือด้านสิ่งแวดล้อมเป็นต้นแล้วมากรอกข้อมูลให้พวกเรานะครับยากอีกนะครับต่อไปครับไม่ต้องทำครับผมนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานที่ไทยกำลังทำอยู่นะฮะนะฮะแล้วก็ต่างประเทศปัจจุบันบังคับใช้แล้วนะครับต่อไปครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็มีโครงการนำร่องสี่จังหวัดในจังหวัดนั้นเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีด้วยแต่ว่าระยองกับฉะเชิงเทราไม่ต้องเสียใจเพราะใช้ได้ด้วยฟรีครับผมใช้ได้ฟรีนะครับใช้ได้ฟรีนะครับต่อไปครับสิ่งที่เราได้คืออะไรครับเราจะได้เป็น Data ด้านขวามือนะครับ Data ด้านขวามือเนี่ยจะบอกว่านะครับกิจกรรมของการผลิตของท่านส่วนไหนที่มีใช้การปลดปล่อยนะครับเรื่องของคาร์บอนเยอะที่สุดท่านก็สามารถที่จะไปใช้ในการลดหย่อนต่างๆตรงนี้ได้เป็นต้นนะครับอันนี้คือใช้ฟรีนะครับสามารถสมัครเข้าไปได้ทันทีนะครับต่อไปครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าสมัครที่ไหนนะฮะไปเลยครับไปไวเลยครับนะอันนี้ครับผมหน้านี้เลยครับท่านสามารถสมัครใช้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ดีป้าบอกว่าท่านได้อะไรขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับดรต้นครับ ท่าน ประธานบอกขอให้ลงในไลน์กลุ่มด้วยนะครับท่านครับขอบพระคุณครับ